คุณเคยสังเกตตัวเองหรือไม่ บ่อยครั้งเราผลัดวันไปเรื่อยๆ ผลัดความดี ผลัดการทำบุญ ผลัดการสร้างความงดงามให้กับชีวิตของตัวเองและผู้อื่น เรามักคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม พรุ่งนี้ค่อยทำ แล้วพรุ่งนี้ก็กลายเป็นอีกวันหนึ่ง ที่เรายังไม่ได้เริ่มอะไรเลย แต่ความจริงคือเวลาไม่เคยรอใคร วันพรุ่งนี้อาจไม่มาถึง และวันเวลาที่เรามองข้ามไป มันอาจเป็นวันที่ไม่มีโอกาสกลับมาอีก คุณอาจเคยเห็นคนใกล้ตัวจากไปอย่างกระทันหัน หรือแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่อาจรู้ว่า วันสุดท้ายของชีวิตจะมาถึงเมื่อไหร่ ถ้าเรายังรอคอยวันพิเศษ คอยให้มีแรงบันดาลใจ คอยให้ชีวิตพร้อมพอดี เราอาจไม่มีวันเริ่มต้นทำความดี ความดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องรอเวลาเหมาะสม ไม่จำเป็นต้องรอจนกว่าจะพร้อม แม้เพียงการเอื้อเฟื้อเล็กๆ แม้เพียงคำพูดอบอุ่นสักคำ แม้เพียงการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ก็เป็นบุญ เป็นความดีที่เกิดขึ้นจริง แต่หลายคนยังมองข้าม พวกเขาคิดว่าการทำบุญหรือสร้างความดี เป็นเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องของวันพิเศษ วันเกิด วันขึ้นปีใหม่ หรือแม้กระทั่งวันก่อนจะตาย แต่ความจริงคือสิ่งที่ทำวันนี้
สิ่งที่ให้วันนี้ คือสิ่งที่มีค่าและสำคัญที่สุด การรอคอยความพร้อมใจหรือความสมบูรณ์แบบ เป็นเพียงการหลอกตัวเองให้ลืมความจริง ชีวิตสั้นกว่าที่คิด และความตายไม่ได้เตือนล่วงหน้า ลองถามตัวเองวันนี้ ว่าคุณใช้เวลาของชีวิตเพื่ออะไร คุณใช้เวลาเพื่อตามหาความสุขชั่วคราวเพียงอย่างเดียว หรือคุณใช้เวลาเพื่อสร้างสิ่งที่ยั่งยืน ให้ใจคุณสงบ และโลกนี้น่าอยู่ขึ้น บุญไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน มันเริ่มจากสิ่งง่ายๆจากใจเราเอง รอยยิ้มที่จริงใจ น้ำใจที่ยื่นให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การให้อภัย และการทำสิ่งดีๆแม้เล็กน้อย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จะตามเราไปตลอด แม้วันที่ร่างกายจะจากไป อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิต แล้วค่อยคิดถึงบุญ อย่ารอให้ความทุกข์ ความเจ็บป่วย หรือความสูญเสียมาบอกเราให้เริ่มต้น เพราะวันนี้คือเวลาที่ดีที่สุด ที่จะเริ่มสร้างความดีให้กับตัวเองและโลกนี้ จงลุกขึ้นทำวันนี้ให้มีค่า จงเริ่มทำบุญ เริ่มสร้างความดีวันนี้ แม้เพียงเล็กน้อย เพราะทุกการกระทำดี มีพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา และผู้คนรอบตัว ทุกนาทีที่คุณให้ คุณทำโลกนี้ให้อบอุ่นขึ้น
ทุกคำพูดทุกการกระทำที่มาจากใจ มีค่ามากกว่าที่คิด อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไป โดยปราศจากความดี อย่ารอให้ถึงวันตาย แล้วค่อยคิดถึงบุญ เพราะบุญคือสิ่งที่จะอยู่กับเรา แม้ในวันที่เราจากโลกนี้ไป จงทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความดี จงทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความเมตตา และจงรู้ว่า ทุกสิ่งที่คุณให้ไปนั้น จะตามคุณไปตลอดกาล คุณเคยสังเกตตัวเองหรือไม่ บ่อยครั้งเราผลัดวันไปเรื่อยๆ ผลัดความดี ผลัดการทำบุญ ผลัดการสร้างความงดงามให้กับชีวิตของตัวเองและผู้อื่น เรามักคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม พรุ่งนี้ค่อยทำ แล้วพรุ่งนี้ก็กลายเป็นอีกวันหนึ่ง ที่เรายังไม่ได้เริ่มอะไรเลย ความจริงคือเวลาไม่เคยรอใคร วันพรุ่งนี้อาจไม่มาถึง และวันเวลาที่เรามองข้ามไป มันอาจเป็นวันที่ไม่มีโอกาสกลับมาอีก คุณอาจเคยเห็นคนใกล้ตัวจากไปอย่างกระทันหัน หรือแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่อาจรู้ว่า วันสุดท้ายของชีวิตจะมาถึงเมื่อไหร่ หลายครั้งเราต้องเจอเรื่องไม่คาดคิด บางครั้งชีวิตก็เหมือนเปลวไฟ ที่ลุกขึ้นแล้วดับลงในพริบตา เราอาจอยู่ในความสะดวกสบายวันนี้ แต่วันพรุ่งนี้อาจไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เรามักเผลอคิดว่าเรามีเวลาเหลือเฟือ เรามักเผลอคิดว่าความดีสามารถเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ความจริงคือทุกนาทีทุกวินาที เวลากำลังเดินไปข้างหน้า ไม่เคยหวนกลับ เรามักลืมความจริงข้อนี้ และปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยไม่ได้ใช้เวลาให้คุ้มค่า หลายคนรอคอยวันพิเศษ รอให้มีแรงบันดาลใจ รอให้ใจพร้อมพอดี รอให้มีโอกาสสมบูรณ์แบบ แต่ชีวิตไม่เคยรอใคร ความดีไม่จำเป็นต้องรอเวลาเหมาะสม ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องรอวันพิเศษ แม้เพียงรอยยิ้มจริงใจ แม้เพียงน้ำใจเล็กๆ แม้เพียงการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ก็เป็นบุญเป็นความดีที่เกิดขึ้นจริง แต่หลายคนยังมองข้าม พวกเขาคิดว่าการทำบุญหรือสร้างความดีเป็นเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องของวันพิเศษวันเกิดวันขึ้นปีใหม่หรือแม้กระทั่งวันก่อนจะตาย แต่ความจริงคือสิ่งที่ทำวันนี้สิ่งที่ให้วันนี้ คือสิ่งที่มีค่าและสำคัญที่สุด ลองถามตัวเองวันนี้ คุณใช้เวลาของชีวิตเพื่ออะไร คุณใช้เวลาเพื่อตามหาความสุขชั่วคราวเพียงอย่างเดียว หรือคุณใช้เวลาเพื่อสร้างสิ่งที่ยั่งยืน เพื่อให้ใจคุณสงบ และโลกนี้น่าอยู่ขึ้น คิดถึงวันที่เรายังเด็ก เรามีความฝันมากมาย เรามีความหวังเต็มหัวใจ แต่หลายครั้งเรากลับปล่อยให้ความฝันเหล่านั้นจางหายไป เราผลัดวันไปเรื่อยๆ คิดว่าความสำเร็จความดีความงดงาม สามารถเริ่มเมื่อไรก็ได้ แต่ความจริงคือชีวิตไม่รอใคร ทุกวันทุกนาทีที่ผ่านไป คือโอกาสที่สูญเสียไป และเมื่อเราใช้เวลาผ่านไปโดยไม่ทำความดี เราก็สูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไปโดยไม่รู้ตัว ลองมองรอบตัว คุณเคยเห็นคนใกล้ตัวจากไปโดยไม่มีคำเตือนหรือไม่ คุณเคยสูญเสียโอกาสที่จะได้ทำความดี หรือสร้างความงดงามให้กับชีวิตของตัวเอง แต่ก็ยังปล่อยให้เวลาไหลไปอย่างไม่มีค่า หลายคนคิดว่าความดีสามารถเริ่มได้ตลอดเวลา แต่ความจริงคือทุกการรอคอยคือการเสียเวลา ทุกการผลัดวันคือการหลอกตัวเอง และทุกนาทีที่ผ่านไปโดยไม่ทำความดี คือโอกาสที่เราไม่อาจเรียกคืนได้ ลองถามตัวเองวันนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง คุณพร้อมหรือยังที่จะทำความดีวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่วันพิเศษ ไม่ใช่วันที่ทุกอย่างพร้อมพอดี แต่เป็นวันนี้ เพราะวันนี้คือสิ่งที่เรามีอยู่จริง วันนี้คือสิ่งที่เราสามารถสร้างความดีได้ ไม่ต้องรอให้ถึงวันตาย ไม่ต้องรอให้มีความทุกข์ ไม่ต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ใหญ่ วันนี้คือเวลาที่ดีที่สุด ที่จะเริ่มทำสิ่งที่ดีให้กับตัวเองและผู้อื่น ลองจินตนาการว่า ทุกการกระทำดีที่เราทำวันนี้ จะเป็นรากฐานของชีวิตที่มั่นคงและงดงาม ทุกรอยยิ้มทุกน้ำใจทุกการให้อภัย จะตามเราไปตลอดชีวิต และแม้วันที่ร่างกายจะจากไป ความดีนั้นจะยังคงอยู่ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ นี่คือความจริงที่หลายคนมองข้าม เราใช้ชีวิตโดยคิดว่าเรายังมีเวลาเหลือเฟือ แต่ความจริงคือเวลาไม่เคยรอใคร ทุกนาทีที่เราปล่อยผ่านไปโดยไม่ทำความดี คือการสูญเสียที่ไม่มีวันกลับคืน ฉะนั้นอย่าผลัดวันความดีอีกต่อไป อย่าผลัดวันทำบุญอีกต่อไป อย่าผลัดวันสร้างความงดงามให้ชีวิตของตัวเอง เพราะทุกวันคือโอกาส ทุกวันคือเวลา และทุกวันคือความหมายของชีวิต จงเริ่มทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความดี จงเริ่มทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความเมตตา และจงรู้ว่าทุกสิ่งที่คุณให้ไป จะตามคุณไปตลอดกาล เวลาเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่รอบตัวแต่หลายครั้งเรากลับมองข้ามมัน เราคิดว่าเวลาเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมด เราคิดว่ามีเวลาเหลือเฟือที่จะทำทุกสิ่งที่อยากทำ เราคิดว่าชีวิตยังยาวไกลและทุกอย่างยังมีเวลาให้เริ่มใหม่ แต่ความจริงคือเวลาไม่เคยรอใคร ไม่เคยหยุดรอเราให้พร้อม ไม่เคยชะลอการเดินทางของมันเพื่อให้เราทำสิ่งที่ยังไม่เริ่ม ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือวินาทีที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ หลายคนใช้ชีวิตโดยไม่รู้ตัว เราปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ทำความดี ปล่อยให้ความฝันของตัวเองค่อยๆเลือนหาย ปล่อยให้ความสัมพันธ์กับคนที่เรารักค่อยๆห่างไกล ปล่อยให้โอกาสดีๆผ่านไปโดยไม่คิดจะจับเอาไว้ เราอาจคิดว่ามีเวลาเหลือเฟือ คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่ม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเริ่ม เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะเริ่มทำสิ่งดีๆ แต่ทุกครั้งที่เราผลัดวันไป เรากำลังสูญเสียสิ่งที่มีค่าอย่างแท้จริง ลองมองรอบตัวคุณ คุณเห็นคนใกล้ตัวที่จากไปโดยไม่ทันตั้งตัวบ้างหรือไม่ คุณเห็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่จากไปอย่างกระทันหัน และคุณคิดว่าพรุ่งนี้จะได้พบหน้ากันอีก แต่พรุ่งนี้อาจไม่มาถึง คุณอาจคิดว่าคุณมีเวลาเหลือเฟือในการทำความดี แต่ความจริงคือเวลาเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่มีค่าเกินคำบรรยาย ทุกวินาทีที่เราปล่อยผ่านไปโดยไม่ได้ทำความดี คือโอกาสที่สูญเสียไปโดยไม่สามารถเรียกคืน หลายคนมองว่าการทำความดีต้องรอเวลาเหมาะสม ต้องรอวันที่ทุกอย่างพร้อม ต้องรอวันที่ใจพร้อมพอดี แต่ความจริงคือการรอคอยเป็นเพียงการหลอกตัวเอง ความดีเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แม้เพียงรอยยิ้มเล็กๆ แม้เพียงน้ำใจสั้นๆ แม้เพียงคำพูดที่จริงใจ สิ่งเหล่านี้เป็นบุญเป็นความดีที่เกิดขึ้นจริงทันที และเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ ความจริงที่หลายคนมองข้ามคือชีวิตไม่ยาวนานอย่างที่คิด เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่บนโลกนี้อีกนานเท่าไหร่ เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสทำความดีอีกกี่ครั้ง และเราไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาเหลือพอที่จะเริ่มสิ่งใหม่อีกหรือไม่ หลายคนคิดว่าเวลายังมีเหลือ และใช้เวลานั้นไปกับความสะดวกสบายชั่วคราว ไปกับความอยากส่วนตัว ไปกับความเพลิดเพลินชั่วคราว โดยไม่คิดถึงความดี แต่ทุกนาทีทุกวินาทีที่เราใช้ไป เป็นเวลาที่สูญเสียความงดงามของชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ ลองคิดถึงวันที่เราอยู่กับคนที่เรารัก เราหัวเราะด้วยกัน เราแบ่งปันความสุขด้วยกัน แต่บางครั้งเราอาจผลัดวันความดีไป เราผลัดคำพูดดีๆไป เราผลัดการให้อภัยไป และเมื่อวันนั้นผ่านไป
เราอาจเสียโอกาสไปตลอดกาล หลายครั้งเราเห็นคนใกล้ตัวทำความดีได้ทันเวลา แต่เรากลับลังเล เรากลับคิดว่าเราไม่พร้อม เรากลับคิดว่าเรายังมีเวลาเหลือเฟือ แต่ความจริงคือทุกการรอคอยคือการสูญเสีย ทุกการผัดวันคือการพลาดโอกาสที่ไม่มีวันกลับคืน ลองถามตัวเองวันนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะทำความดี คุณพร้อมหรือยังที่จะเริ่มลงมือทำ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่วันพิเศษ ไม่ใช่วันที่ทุกอย่างพร้อมพอดี แต่วันนี้ เพราะวันนี้คือเวลาที่เรามีอยู่จริง วันนี้คือเวลาที่สามารถทำให้ชีวิตงดงามได้ วันนี้คือเวลาที่สามารถสร้างบุญและความดีได้ คุณอาจคิดว่าความดีต้องใหญ่โต ต้องมีคนเห็นหรือมีผลตอบแทน แต่ความจริงคือความดีที่แท้จริงไม่ต้องยิ่งใหญ่ ความดีที่แท้จริงไม่ต้องมีใครเห็น แม้เพียงการให้อภัยเพียงครั้งเดียว แม้เพียงการยิ้มให้ใครสักคน แม้เพียงการช่วยเหลือเล็กๆ สิ่งเหล่านี้เป็นบุญที่มีค่า และสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ทันที ลองคิดถึงวันที่เราอยู่เพียงลำพัง เราอาจรู้สึกเหงา เราอาจรู้สึกหมดหวัง แต่การทำความดีแม้เล็กน้อย สามารถเติมเต็มหัวใจเราได้ สามารถทำให้เรารู้สึกสงบและมีความสุข
นี่คือความจริงที่หลายคนมองข้าม ชีวิตสั้นเกินกว่าที่เราคิด เวลาไม่เคยรอใคร และความดีเกิดขึ้นได้ทันที ทุกการกระทำที่เกิดจากใจ จะตามเราไปตลอดชีวิต และแม้วันที่ร่างกายเราจากไป ความดีนั้นจะยังคงอยู่ และเป็นสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ อย่าผลัดวันทำความดีอีกต่อไป อย่าผลัดวันทำบุญอีกต่อไป อย่าผลัดวันสร้างความงดงามให้ชีวิตของตัวเอง วันนี้คือเวลาที่ดีที่สุด ที่จะเริ่มทำความดีให้ตัวเอง และให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ทุกวินาทีที่คุณลงมือทำวันนี้ คือวินาทีที่คุณสร้างชีวิตที่งดงาม ทุกการกระทำดีที่คุณทำวันนี้ คือรากฐานของชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน ทุกคำพูดทุกการกระทำที่มาจากใจ คือสิ่งที่จะตามคุณไปตลอดกาล ทุกความดีที่คุณให้ จะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ จงทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความดี จงทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความเมตตา และจงรู้ว่า ทุกสิ่งที่คุณให้ไปนั้น จะตามคุณไปตลอดชีวิต หลายคนใช้ชีวิตโดยคิดว่าความดีสามารถรอได้ เรามักคิดว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเริ่ม เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะเริ่ม เดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มทำบุญ แต่ทุกครั้งที่เราผลัดวันไป เรากำลังสูญเสียสิ่งที่มีค่าอย่างแท้จริง ความดีไม่เคยรอใคร ความดีเกิดขึ้นได้ทันทีที่ใจเราต้องการ แม้เพียงรอยยิ้มเล็กๆ แม้เพียงคำพูดดีๆ แม้เพียงการยื่นมือช่วยเหลือใครสักคน ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นบุญที่เกิดขึ้นจริง และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ แต่หลายครั้งเราลังเล เราคิดว่าความดีต้องยิ่งใหญ่ เราคิดว่าความดีต้องมีคนเห็น เราคิดว่าความดีต้องรอเวลาที่ทุกอย่างพร้อมพอดี ความจริงคือการรอคอยเป็นเพียงการหลอกตัวเอง การรอคอยความพร้อมใจ การรอคอยความสมบูรณ์แบบ ไม่เคยทำให้ความดีเกิดขึ้น ทุกวินาทีที่ผ่านไปโดยไม่ทำความดี คือโอกาสที่สูญเสียไป ลองถามตัวเอง คุณพร้อมหรือยังที่จะทำความดีวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่วันพิเศษ แต่วันนี้ ทุกการกระทำดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แม้การให้อภัยเพียงครั้งเดียว แม้การยิ้มให้ใครสักคน แม้การช่วยเหลือเพียงเล็กน้อย ก็เป็นบุญที่มีค่า และสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ทันที หลายคนคิดว่าการทำบุญหรือการทำความดี ต้องรอเวลาที่ทุกอย่างพร้อม แต่ความจริงคือเวลาไม่เคยรอใคร ความดีไม่เคยรอใจเราพร้อม และทุกการรอคอยคือการเสียโอกาส ลองมองรอบตัวคุณ คุณเห็นคนใกล้ตัวทำความดีได้ทันเวลา แต่คุณกลับลังเล
คุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อม คุณคิดว่าคุณมีเวลาเหลือเฟือ แต่ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือเวลาที่สูญเสียความงดงามไปโดยไม่รู้ตัว การรอคอยเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนพลาดโอกาสสำคัญในชีวิต หลายครั้งเราผลัดวันที่จะพูดคำขอบคุณ ผลัดวันที่จะขอโทษ ผลัดวันที่จะทำบุญ ผลัดวันที่จะช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราอาจไม่มีโอกาสนั้นอีก เราจึงสูญเสียความดีและโอกาสที่จะเติมเต็มชีวิตตัวเอง ลองคิดถึงวันที่คุณนั่งอยู่เพียงลำพัง คุณอาจรู้สึกเหงา คุณอาจรู้สึกหมดหวัง แต่การทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย สามารถเติมเต็มหัวใจเราได้ สามารถทำให้เรารู้สึกสงบ และมีความสุขอย่างแท้จริง นี่คือข้อเท็จจริงของการรอคอยความดี ชีวิตสั้นเกินกว่าที่คิด ทุกการรอคอยคือการสูญเสีย และทุกความดีที่เกิดขึ้นทันที คือโอกาสที่ไม่มีวันกลับคืน ลองถามตัวเองวันนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง คุณพร้อมหรือยังที่จะทำความดี ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่วันพิเศษ แต่วันนี้ เพราะวันนี้คือสิ่งที่เรามีอยู่จริง วันนี้คือเวลาที่สามารถทำให้ชีวิตงดงามได้ วันนี้คือเวลาที่สามารถสร้างบุญและความดีได้
คุณอาจคิดว่าความดีต้องใหญ่โต ต้องมีคนเห็น หรือมีผลตอบแทน แต่ความจริงคือความดีที่แท้จริงไม่ต้องยิ่งใหญ่ ความดีที่แท้จริงไม่ต้องมีใครเห็น แม้เพียงการให้อภัยเพียงครั้งเดียว แม้เพียงการยิ้มให้ใครสักคน แม้เพียงการช่วยเหลือเล็กๆ สิ่งเหล่านี้เป็นบุญที่มีค่า และสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ทันที ลองมองความสัมพันธ์รอบตัวคุณ คุณมีคนใกล้ตัวที่รอคอยความดีจากคุณ คุณอาจยังไม่พูดคำขอโทษ คุณอาจยังไม่ยื่นมือช่วยเหลือ คุณอาจยังไม่แสดงความรักหรือความเมตตา และเมื่อวันหนึ่งเขาจากไป คุณอาจเสียใจอย่างไม่มีวันกลับ นี่คือข้อเท็จจริงที่หลายคนมองข้าม ชีวิตไม่ยาวนานเกินกว่าที่คิด เวลาไม่เคยรอใคร และความดีเกิดขึ้นได้ทันที ทุกการกระทำที่เกิดจากใจ จะตามเราไปตลอดชีวิต และแม้วันที่ร่างกายเราจากไป ความดีนั้นจะยังคงอยู่ และเป็นสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ อย่าผลัดวันทำความดีอีกต่อไป อย่าผลัดวันทำบุญอีกต่อไป อย่าผลัดวันสร้างความงดงามให้ชีวิตของตัวเอง วันนี้คือเวลาที่ดีที่สุด ที่จะเริ่มทำความดีให้ตัวเอง และให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ทุกวินาทีที่คุณลงมือทำวันนี้ คือวินาทีที่คุณสร้างชีวิตที่งดงาม ทุกการกระทำดีที่คุณทำวันนี้ คือหลักฐานของชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน ทุกคำพูดทุกการกระทำที่มาจากใจ คือสิ่งที่จะตามคุณไปตลอดกาล ทุกความดีที่คุณให้ จะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ จงทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความดี จงทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความเมตตา และจงรู้ว่า ทุกสิ่งที่คุณให้ไปนั้น จะตามคุณไปตลอดชีวิต หลายคนมักคิดว่าการทำความดีต้องเป็นเรื่องใหญ่ ต้องมีเงินมาก ต้องมีเวลาเยอะ ต้องมีโอกาสพิเศษ แต่ความจริงคือความดีสามารถเกิดขึ้นได้แม้เพียงเล็กน้อย แม้การกระทำเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราและชีวิตผู้อื่นได้ รอยยิ้มที่จริงใจ รอยยิ้มนั้นแม้เพียงเล็กน้อย สามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่น สามารถทำให้ใจของเขาเบิกบาน และแม้กระทั่งตัวเราก็รู้สึกมีความสุขตามไปด้วย หลายครั้งที่เราไม่คิดว่ารอยยิ้มเพียงหนึ่งครั้ง จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ แต่ความจริงคือรอยยิ้มคือความดีที่เกิดขึ้นทันที น้ำใจที่ยื่นให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การช่วยเหลือคนอื่นเพียงเล็กน้อย อาจเป็นการให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ อาจเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังหมดหวัง แม้สิ่งที่เราให้ไปจะดูเล็กน้อยสำหรับเรา แต่สำหรับใครบางคนมันมีค่ามากกว่าที่เราคิด หลายครั้งคนเรามักรอคอยโอกาสใหญ่ รอโอกาสที่จะช่วยเหลืออย่างยิ่งใหญ่ แต่โอกาสเล็กๆที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เอง คือสิ่งที่จะสร้างความดีอย่างแท้จริง การให้อภัย แม้เพียงการให้อภัยเล็กๆ ต่อคนที่เคยทำร้ายเรา ต่อคนที่เคยทำให้เราผิดหวัง สามารถสร้างความสงบในใจเราเองได้ สามารถคลายความทุกข์และความโกรธที่สะสมมานาน และเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะการให้อภัยไม่เพียงแค่ทำให้ผู้อื่นได้รับความดี แต่ทำให้ใจของเราสงบและมีความสุข ลองจินตนาการถึงวันที่เราโกรธใครสักคน ใจเราเต็มไปด้วยความขุ่นมัว แต่ทันทีที่เรายื่นมือให้อภัย เราจะรู้สึกเหมือนโล่งขึ้น เหมือนได้ปลดพันธนาการของใจออก สิ่งเหล่านี้คือความดีที่สามารถเกิดขึ้นทันที และไม่ต้องรอเวลา ทุกการกระทำดีแม้เพียงเล็กน้อย สามารถสร้างบุญได้อย่างยิ่งใหญ่ ลองคิดถึงวันที่เราช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก แม้เพียงการยื่นมือให้ความช่วยเหลือ แม้เพียงการพูดคำให้กำลังใจ ก็เป็นการสร้างบุญ ก็เป็นการสร้างความดีที่ไม่มีวันสูญหาย หลายครั้งเราคิดว่าการทำดีต้องมีผลตอบแทน ต้องได้รับคำชม ต้องได้รับการยอมรับ
แต่ความจริงคือความดีแท้จริงไม่ต้องหวังผลตอบแทน ไม่ต้องมีใครเห็น ไม่ต้องมีรางวัลใดๆ แม้เพียงการให้จากใจ แม้เพียงการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ก็มีคุณค่าและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ หลายคนมักมองข้ามความดีเล็กๆรอบตัว เรามองข้ามรอยยิ้มเล็กๆ เรามองข้ามคำพูดดีๆ เรามองข้ามการช่วยเหลือเล็กๆ แต่สิ่งเหล่านี้คือความงดงามที่สามารถเกิดขึ้นได้ทันที สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของเราและชีวิตคนรอบตัว ลองสังเกตรอบตัวคุณ ทุกวันที่คุณตัดสินใจทำดี ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มน้ำใจหรือการให้อภัย ทุกการกระทำดีนั้นเกิดขึ้นทันที และทุกการกระทำดีนั้นสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ แม้เราจะไม่รู้ตัว แม้เราจะมองไม่เห็นผลทันที แต่ความดีนั้นจะตามเราไปตลอดชีวิต ทุกคำพูดทุกการกระทำที่เกิดจากใจ แม้เล็กน้อย สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ หลายครั้งเรามองข้ามการทำความดีเล็กๆ เพราะคิดว่าไม่มีค่า คิดว่าไม่สำคัญ แต่ความจริงคือสิ่งเล็กๆนี่เอง ที่สามารถสร้างความสุขและความสงบให้กับชีวิต และสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้ ทุกการกระทำดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ทุกการให้อภัยไม่จำเป็นต้องรอเวลาเหมาะสม ทุกการยื่นมือช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องรอโอกาสพิเศษ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทันที และสามารถสร้างบุญได้อย่างยิ่งใหญ่ ลองถามตัวเองวันนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย คุณพร้อมหรือยังที่จะให้อภัย คุณพร้อมหรือยังที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ต้องรอวันพิเศษ ไม่ต้องรอเวลาที่เหมาะสม แต่วันนี้ ทุกการกระทำดีที่เกิดจากใจ จะตามคุณไปตลอดชีวิต และแม้วันที่ร่างกายคุณจากไป ความดีนั้นจะยังคงอยู่ ไม่มีใครพรากไปได้ นี่คือความจริงของความดีง่ายๆที่ทุกคนทำได้ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องหวังผลตอบแทน เพียงเริ่มทำจากใจ และทุกการกระทำดีเล็กๆจะสร้างบุญอย่างยิ่งใหญ่ รอยยิ้มเล็กๆน้ำใจเล็กๆการให้อภัยเล็กๆทั้งหมดนี้คือความดีที่สามารถเกิดขึ้นทันที และสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราและคนรอบตัวได้ ทุกการกระทำดีที่คุณทำวันนี้ คือหลักฐานของชีวิตที่มั่นคงและงดงาม ทุกคำพูดทุกการกระทำที่มาจากใจ จะตามคุณไปตลอดกาล จงเริ่มทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความดี จงเริ่มทำวันนี้ให้เต็มไปด้วยความเมตตา และจงรู้ว่า ทุกสิ่งที่คุณให้ไปนั้น จะตามคุณไปตลอดชีวิต หลายคนมักมองว่าบุญเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องของศาสนา เป็นเรื่องของวัดวาอาราม เป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นหลังความตาย แต่ความจริงคือบุญไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย บุญอยู่ในชีวิตประจำวันที่เราเลือกทำ อยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราทำจากใจจริง ทุกการกระทำดี ทุกความเมตตา ทุกการให้อภัย ทุกการช่วยเหลือ ล้วนเป็นบุญทั้งสิ้น และบุญเหล่านี้ไม่ได้เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นได้รับผลดี แต่ยังส่งผลต่อชีวิตของเราโดยตรง หลายครั้งเรามองไม่เห็นความเชื่อมโยงนี้ เรามองไม่เห็นว่าการทำความดีวันนี้ จะส่งผลต่อใจเราอย่างไร เรามักคิดว่าการทำบุญคือการทำให้คนอื่น แต่ความจริงคือการทำบุญคือการสร้างความดีให้ตัวเราเองด้วย ลองสังเกตใจตัวเอง เมื่อเราทำสิ่งดีๆให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการยิ้มการให้อภัยการช่วยเหลือ เราจะรู้สึกอบอุ่นในใจ เราจะรู้สึกสงบ เราจะรู้สึกมีความสุข นี่คือผลลัพธ์ของบุญที่เกิดขึ้นทันที และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ หลายครั้งคนเราพยายามตามหาความสุขจากสิ่งภายนอก จากเงินทองความสำเร็จชื่อเสียง แต่ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นจากความดีและบุญที่เราสร้างขึ้นจากใจ ยิ่งเราทำความดีมากเท่าไหร่
ยิ่งเรามีความสงบในใจมากเท่านั้น ยิ่งเรามีความสุขและความพอใจมากขึ้นเท่านั้น ลองจินตนาการถึงวันที่เราช่วยเหลือใครสักคน แม้เป็นการช่วยเหลือเล็กๆ หรือเพียงให้กำลังใจ เราจะรู้สึกเหมือนโลกนี้น่าอยู่ขึ้น เหมือนชีวิตเรามีค่าและมีความหมายมากขึ้น นี่คือความเชื่อมโยงระหว่างบุญกับชีวิตจริง ทุกการกระทำดีที่เกิดจากใจ ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นได้รับความสุข แต่ยังทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความสงบและความสุข หลายครั้งคนเรามักมองข้ามสิ่งเล็กๆรอบตัว เรามองข้ามรอยยิ้มเล็กๆ เรามองข้ามคำพูดดีๆ เรามองข้ามการช่วยเหลือเล็กๆ แต่สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือความงดงามที่สามารถเกิดขึ้นได้ทันที สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของเราและชีวิตคนรอบตัว ทุกการกระทำดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ทุกการให้อภัยไม่จำเป็นต้องรอเวลาเหมาะสม ทุกการยื่นมือช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องรอโอกาสพิเศษ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทันที และสามารถสร้างบุญได้อย่างยิ่งใหญ่ ลองถามตัวเองวันนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย คุณพร้อมหรือยังที่จะให้อภัย คุณพร้อมหรือยังที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ต้องรอวันพิเศษ
ไม่ต้องรอเวลาที่เหมาะสม แต่วันนี้ ทุกการกระทำดีที่เกิดจากใจ จะตามคุณไปตลอดชีวิต และแม้วันที่ร่าง